ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อกขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา กระสือ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครฮะคุณเมย์
ค่ะ เป็นประสบการณ์ร่วมกับเพื่อน
ครับเกิดอะไรขึ้นเชิญเลยฮะ
คือในช่วงนั้นมันเป็นช่วงสงกรานต์มันมีหยุดยาวใช่ไหม
ครับ
หยุดยาวหลายวัน อันเนี้ยหนูก็ไม่ได้กลับบ้าน ที่บ้านเนี่ยที่จังหวัดเนี้ยมานานแล้วนานมากแล้วอ่ะ
อืม
คือทุกปีหนูก็ไม่ได้กลับไปเลย
ครับ
ก็จะมีปีเนี้ยที่ได้กลับไป
อืม
ที่ได้กลับไปบ้าน
ครับ
เพราะว่า มันจะมีเพื่อนอยู่คนนึงอยู่ที่จังหวัดเนี้ย ที่จะลงไปหาเขา
อืม
ก็โทรศัพท์หาเขาโทรหาเขา ก็ถามเขาว่า เออวันนี้เราจะกลับไปบ้านนะ
อืม
อยากกลับไปเจอสักหน่อยเพราะว่าหลายปีแล้วเราไม่ได้ลงไปเจอเลย
ครับ
เพื่อนบอกได้ได้ เดี๋ยวจะมารับที่ขนส่งนะ
อืม
แล้วก็วางสายกันไป พอ รุ่งเช้าหนูก็เตรียมตัวเก็บข้าวของใส่กระเป๋า
ครับ
เพื่อที่ว่าจะได้ออกเดินทางไปแต่เช้าอะค่ะ
อืม
เขาก็นั่งรถไปเรื่อยๆ จนมาถึงที่ขนส่ง แล้วก็มีเพื่อนมารอรับอยู่แล้ว ก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปกลับบ้านไปกับเพื่อน
ครับ
กลับไปก็ไปเจอพ่อแม่ ญาติพี่น้อง หลายคนอยู่ก็พูดคุยกันถามว่า สบายดีไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ก็คุยกัน
ครับ
แล้วหนูก็ มานั่งคุยกับเพื่อนที่แบบไม่ได้เจอกันนานก็โม้กันเรื่องนู้นเรื่องนี้อะค่ะ
อืม ครับ
ถามกันว่าสบายดีไหม อยู่ทางนี้เป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าสบายดีแล้วในช่วง เนี้ยเราก็หาปลาด้วยหาปลาปากเป็ดอะไรของเราไป
ครับ
เราก็ถามเพื่อนว่า แล้ววันนี้จะไปปักเบ็ดที่ไหน
อืม
ขอเราไปด้วยได้เปล่า เพื่อนก็บอกว่าไปได้ แล้วพอตกเย็นออกตอนเย็น เรากับเพื่อนก็ไปปักเบ็ดกัน ไปปักเบ็ดที่คันนาค่ะ
ครับ
แถวคันนาแถวคลองอ่ะ
อืม
ก็ไปกันสองคน ก็ปักเบ็ดกันได้สักพักใหญ่ๆ ก็ขึ้นมาคุยกันอยู่ที่กระท่อมอะค่ะ
อืมอืม
มันจะมีกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง
ครับ
ก็ขึ้นมาคุยกัน รอว่าจะละเบ็ด ก็คุยกันไปเรื่อยๆจนเพื่อนมันบอก สังเกตเห็นว่ามันมีแสงประหลาด
อืม
เหมือนแสงไฟอะค่ะ
ครับ
ลอยอยู่ ลอยอยู่แถวๆนั้นแต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ใกล้เข้ามามาก แต่เราก็เลยบอกเพื่อนว่าคงมีคนมาส่งกบนั่นแหละคงไม่มีอะไรหรอก
อืม
แล้วเราสองคนก็ไม่ได้สนใจอะไร พอถึงเวลาล่าเบ็ด ก็ลงไปล่าเบ็ดกันตามปกติ ก็ได้ปลามากพอสมควร
อืม
แล้วก็เอาปลาน่ะกลับไปบ้าน แล้วก็ออกมาล่าเบ็ดอีกรอบหนึ่งในช่วงดึก
ครับ
มาล่าเบ็ดอีกรอบหนึ่งในช่วงดึก แล้วก็ อันเนี้ย หนูก็เห็นแสงประหลาดนั่นอีก
อืม
ก็เลยบอกเพื่อนว่า มันเป็นแสงอะไรกันแน่ แล้วแสงนั้นน่ะ มันก็ค่อยลอยแบบ ค่อยๆลอยมาเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
ลอยมาเรื่อยๆมาหา หนูกับเพื่อนน่ะ
อืม
อ่าฮะ แล้วพอเนี้ย มันก็เห็นชัดขึ้นชัดขึ้น
เมสี
คือที่เห็นชัดก็คือแบบ
แสง แสงที่ลอยเข้ามาเป็นสีอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะแสงที่ลอยเข้ามา
สีเป็น เออสีอะไร
มันก็เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆก็เป็นแบบว่า
เออเมสี
เห็น
แสงที่เราเห็นนะเป็นสีอะไร
ค่ะ ค่ะ สีแดงค่ะ
อ๋ออ๋อครับ
สีแดงสลับเขียวอ่ะ
อืม
เดี๋ยวก็เป็นสีเขียวเดี๋ยวก็เป็นสีแดงอะไรประมาณนั้นนะคะ
ครับ
อ่า แล้วก็แบบลอยเข้ามาหาเราเรื่อยๆไอเราก็ใจไม่ดีแล้วว่ามันคืออะไร เราก็ถามเพื่อนว่า มึงเห็นเหมือนกูที่หรือเปล่า
อืม
มันก็บอกว่าเห็นเหมือนกัน แต่กูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วหนูกับเพื่อนก็ เก็บเบ็ดกันมาเรื่อยๆ จนแบบเก็บเบ็ดจนเพลินนะคะว่าเออได้ปลาเยอะนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คุยกับเพื่อน
อืม ครับ
ได้ปลาเยอะเชียววันนี้เราได้ปลาเยอะเลย แต่ว่าไม่ได้ทันระวังตัวนะคะ
อืม
พอเงยหน้าขึ้นมา พอเงยหน้าขึ้นมาแบบแสงที่หนูเห็นกันนะคะมาอยู่ตรงหน้าหนูแล้ว
อืม อืมครับ
ใช่เขาพอ เงยหน้าขึ้นมาดูคือภาพที่เห็นก็ กระสืออะค่ะก็มีแต่หัวไส้
เออ
ลอยมาแบบนั้นเลย
อืมครับ
ใช่แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคืออะไรวะน่ะ
อืม
แล้วเราก็เลยบอก น่าจะเป็นกระสือว่ะ
ครับ
หนูก็เพื่อนก็เลยแบบว่า ทิ้งเบ็ด ทิ้งเบ็ดทิ้งปลาทิ้งอะไรทุกอย่างเลยค่ะวิ่งอย่างเดียวเลย
อืม
วิ่งกลับบ้านเลยค่ะ
ครับ
ทั้งเพื่อนทั้งหนูก็วิ่งกันลัดคันนากลับบ้านเลย กลับมาก็ มาเจอพ่อพ่อก็ถามว่า ไปโดนอะไรกันมาเนี่ยวิ่ง วิ่งกันมาซะ อุกเวกโวยวายมาเชียว แล้วก็เลยบอกหนูก็เลยบอกพ่อว่า หนูก็เพื่อนไปเจอกระสือมาพ่อ
อืม
หนูไปปักเบ็ดกับมันแล้วไปเจอกระสือกัน พ่อบอกว่าน่าจะเป็นกระสือ ยายคนนึงแหละที่แกย้ายมา แกเพิ่งจะย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านนะคะ
ครับ
หมู่บ้านแบบหลังแบบเนี่ยหลังสุดท้ายอะหลังถัดไปสุดท้ายเลยอะ แกเพิ่งย้ายมาอยู่แล้วแกก็มาอยู่คนเดียว
อืม
แล้วคนก็ไม่คนแล้วพอนั่น เป็ดไก่ในร้าวอะค่ะเขาเลี้ยงกันไว้เยอะ ก็แบบว่าโดน ควักไส้ควักพุงออกไปหมดเลยอะค่ะแบบ
อืมครับ
ไม่มีแบบเนื้อไม่เหลือไส้เหลือพุงไว้ในท้องเป็ดท้องไก่เลยอะค่ะ
อืมอืม
ก็โดนอยู่แบบนั้นนะตั้งแต่ยายคนเนี้ยเขาย้ายเข้ามาอยู่ในนี้แล้ว
ครับ
แล้วเขาก็แล้วพ่อก็เลยบอกว่า คงจะเป็นยายคนเนี้ยแหละ ที่เป็นกระสือ
อืม
ที่พวกเองเห็น คือแบบเห็นหน้าชัดเจนเลยอะค่ะแล้วก็บอกรูปพรรณสันฐานว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงยังไง
อืมอืม
จนพ่อเขาก็เลยบอกว่านั่นแหละยายคนนั้นแหละน่าจะเป็นกระสือ
ครับ
ใช่เรื่องก็ประมาณเนี้ยแหละ
อืม
พี่เป้
เออเออ
มันไม่ยาวมาก
ครับเออกระสือคือพี่ที่พี่เคยได้ยิน
ใช่ค่ะ
ได้ฟังจากคุณยายเล่าให้ฟังอะนะ คุณยายเขาก็บอกว่าเขาอยู่ในดงกระสือเลยแต่ว่าเขายังไม่เคยที่จะเห็น
ค่ะ
เป็น เป็นลักษณะเป็นการถอดหัวแบบเนี้ยเหมือนในหนังที่เราดูกันอะเขายังไม่เคยเห็นแบบนั้นแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เห็นเป็นแบบเหมือนคนเนี่ยแหละเป็นคนเลยเป็นคนตัวเป็นๆเลยเนี่ย
ไม่คนตัวเป็นๆเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับเดินตามบ้านนะเดินไปบ้านคนนั้นคนนี้ทีไปหาไปถามคนไหน
ใช่ค่ะ
ว่า
แต่ว่าถ้าอยากจะรู้ว่าจริงๆว่าเขาเป็นกระสือหรือเปล่าให้แบบ
บ้านไหนท้องที
คนแก่คนเฒ่าอะเขาบอกให้เอาน้ำต้มให้เดือดอะค่ะ และเอาแบบเสื้อที่มีรอยเลือดที่กระสือมันป้ายไว้เนี่ยไปต้มในน้ำอะค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วกระสือตัวเนี้ยมันจะมาขอซื้อเสื้อเอาไปซักเอง
ครับ
เพราะว่ามันปวดแสบปวดร้อนที่ปากอะค่ะ
อืมอืม
ใช่
อืม อ่ะโอเคนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะน้องเมย์นะ
ใช่ค่ะมันไม่ยาวมากมันสั้น
โอ ไม่เป็นไรจะสั้นจะยาวได้หมดนะแค่มาเล่าก็ขอบคุณมากแล้ว
ๆค่ะเดี๋ยวหนูเรียบเรียงเรื่องนั้นก่อนเดี๋ยวหนูจะทักไปทีหลัง
ได้ ได้ครับนะขอบคุณมากแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะเมย์
ค่ะ ค่ะพี่เป้ก็เช่นกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ